ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ครับ
กำลังน้ำไหลหลาก
เดี๋ยวจะพาท่านผ่านที่หน้าเมืองสายไม่ท่วม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะต้องดูปริมาณน้ำท่วมมาก่อนกี่ปีแล้วคะ แนวทางต่อไปตอนนี้ก็ประเมินสถานการณ์ จำนวนครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนทางจังหวัดนะคะโดยเหล่ากาชาดก็จะเอาของมาช่วยเบื้องต้นก่อน ส่วนรายละเอียดนะคะน้ำที่ไหลหลากเนี่ย ตอนนี้กำลังประเมินแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเดี๋ยวจะ แก้ไขปัญหาระยะยาวด้วยนะคะตอนนี้เบื้องต้นก็ทางท้องถิ่นนะคะรวมทั้งทางป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ทางกอรมนรวมทั้งฝ่ายปกครองร่วมกันบูรณาการช่วยเหลือค่ะ
ระยะยาว ซึ่งจะมีเหตุการณ์อีกข้างหน้าเนี่ยมีการเตรียมการยังไงบ้างครับ
อันนี้ยกตัวอย่างนะคะพื้นที่ตำบลแม่จั๊วตรงบริเวณนี้นะคะน้ำที่ไหลหลากตรงนี้ ก็บอกว่า 20 ปีมาแล้วยังไม่เคยเกิดแต่ว่าตอนนี้เกิด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสืบเนื่องมาจากการระบายของถนนนะคะที่มีท่อขนาดเล็กซึ่งก็ต้องวางแผนในการที่จะขยายท่อต่อไปด้วยค่ะ นะคะตอนนี้กำลังหารือว่าจะ เป็นสถานการณ์ที่น้ำคือฝนตกปุ๊บก็จะน้ำไหลหลากแรงตลอดต่อเนื่องซ้ำซาก ก็จะพยายามหาทางแก้ไข ในการหาอ่างเก็บน้ำต่อไปค่ะ